สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันครับผม บรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมนะมีสินค้ามาฝากพี่น้องอีกแล้วครับผม จะมีอะไรกันบ้างก็ มาชมพร้อมกันเลยครับ วันนี้นี่เลยครับพี่น้องนะเข้ามาอีกแล้วครับผมกับตู้ สามสองด้วยพี่น้องตัวนี้เป็น Hot Load Racing นะครับ หน้านี่สวยๆเลยครับผม นะเห็นถลอกแบบนี้นี่ ใช้งานหรือยังมาดูด้านหลังครับพี่น้อง นี่ครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าใช้งานหรือยังนะพี่น้องแต่ ยังไม่มีรอยอัดหัวน็อตเลยนะเนี่ยครับ มีแต่รอยเจาะนะครับ สวยมากครับผมนี่ตู้ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ใช้งานหรือยังนะ เนี่ยครับ หัวน็อตนี่เหมือนยังไม่เห็นรอยบี้เลย นะครับ อันนี้เป็นของ M Audio นะครับนี่นะครับผมตัวนี้สวยมากนะครับ ดูเหล็กครับพี่น้องดูเหล็กหนา หนามากครับผมนี่ นะ สภาพนี้มือหนึ่งดีๆเลยครับผมนะครับผมว่ามือหนึ่งนะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับนี่ นะครับสวยมากตัวนี้ ตัวนี้ผมเคยวัดแล้วนะครับห่าง armature แค่ประมาณ สามถึงสี่ เซนน่ะ ส่วนความกว้างความลึกเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ตู้ตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับว่าจะมีปัญหาไหมนะเพราะว่าทำไมสามสองกลัวว่าจะ ไปเหมือน Armature ไหมตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับพี่น้องเจ้าของแบรนด์เขาหลบให้เรียบร้อยก็คือ กลางจะอยู่อย่างนี้นะครับกลางหนึ่งดอกแหลมกลางแล้วก็แหลมแล้วก็กลางนะครับไม่เหมือน Armature ครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเป็น Armature กลางจะอยู่สามดอกติดเลยแล้วก็แหลมก็จะอยู่บน ด้านใต้เนาะเออตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับผมไม่เหมือนนะฮะแจ้งให้ก่อนเดี๋ยวซื้อไปเดี๋ยวกลัวว่าจะมีปัญหานะครับตัวนี้ทางเจ้าของเขาหลบลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะฮะก็คือ กลางด้านข้าง แหลมอยู่ตรงกลางแล้วก็กลางแล้วก็แหลมแล้วก็กลางเด้อนะครับผม ตู้ตัวนี้เหมือนได้มือหนึ่งเลยใครสนใจผมมีอยู่สองใบขอขายเป็นคู่แล้วกันนะครับ เก้าพัน บาทครับพี่น้องคู่นี้ เก้าพัน นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับใบละ สี่พันห้าร้อย ครับผม นะครับราคานี้หายากเด้อนะครับไปใส่ดอกนี่จวดอย่างเดียวเลยนะครับผมนี่ดูความสวยครับสองใบรู้เรื่องครับพี่น้องเป็นสามสองเด้อแล้วก็ใส่เป็นพวกเจ็ดห้าศูนย์คอมห้าสิบได้เลยมีปากรองรับเรียบร้อยนะครับผมสนใจทักมาครับผมเหมือนได้มือหนึ่งเลยสินค้าน่าจะยังไม่ได้ใช้งานเด้อพี่น้องนะเป็นของงานเจ้านี้เด้อทำงานสวยมากนี่นะครับหนาเตอะเลยครับผมนี่นะเหล็กหนาเลยนะสวยสวยสวย เก้าพัน บาทครับพี่น้องโทรมาแล้วกันครับผม อ่า อี คิว บี เอส เอส เออเอาคลิปนี้เอาไป สองพันสี่ร้อย ก็พอนะครับเอาไป สองพันสี่ร้อย บาทครับพี่น้องสภาพใหม่ๆสวยๆเลยครับผมนี่นะฮะเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับตัวตัวนี้นี่โอ้โหนะ อี คิว ตัวนี้สวยมากครับผม สองพันสี่ร้อย บาทครับพี่น้องนะแล้วก็วันนี้มี Driver Rack มาแต่ตัวนี้ไม่ใช่ สองหกศูนย์เด้อพี่น้องฟังกันดีๆนะตัวนี้เป็น Driver Rack พี เอ นะครับต่างจาก สองหกศูนย์ ตรงไหน จะมีตัวตรงนี้ครับผมก็คือสามารถใส่ไมค์ อาร์ ที เอ ได้นะครับผมนี่นะฮะใส่ไมค์ อาร์ ที เอ ได้ไว้ทำในส่วนของอะไรอ่ะดีลง delay จูนได้นะครับแล้วตัวนี้สภาพสวยมากนี่นะครับตัวนี้ถามว่าแท้ไหมไม่มีมหาจักรติดมาครับพี่น้องนะครับเรามาสังเกตตัวไหนที่ดูว่ามันแท้หรือว่าเกรดดีไหมปกติถ้าเป็นตัวก๊อปอันดับแรกเลย ตัวที่โวลต์วัดเครื่องนะครับตรงนี้เขาจะสกรีนติดเครื่องมานะอืมเขาจะสกรีนติดเครื่องแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นแท้สังเกตง่ายๆครับผมลองไปดูของแท้ก็ได้นะแต่ตัวเนี้ยผมไม่การันตีนะว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่นี่เราดูความใกล้เคียงจะเป็นสติกเกอร์สีดำดำด้านตรงนี้ครับพี่น้องนี่ตัวนี้นะเนี่ยถ้าใครมีของแท้ลองไปสังเกตดูตรงนี้ของแท้จะไม่สกรีนติดนะครับของแท้จะเป็นสติกเกอร์แปะเอานะเนี่ยตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะเออแล้วก็มี serial number ก็จะอยู่ตรงนี้นี่นะครับผมไม่แน่ใจนะว่ามหาจักรอยู่ด้านล่างหรือเปล่านะเออเจอมานี่จังดังเลยนะนี่ไม่เห็นครับพี่น้องนะฮะเนี่ยครับผมก็สังเกตกันง่ายๆมีสติกเกอร์ตรงนี้มี serial number ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสกรีนอยู่ด้านในด้วยนะครับนี่นะครับผมนี่นะครับสังเกตดีๆนะครับตัวนี้โอ้นะฮะน่าจะได้เรื่องอยู่นะครับตัวนี้สวยเออนะฮะได้เทไปนี่ถือว่าคุ้มเลยเพราะมันไม่มีสติกเกอร์มหาจักรติดมาให้ผมก็เลยไม่การันตีให้แต่ว่าดูจากด้านหลังสังเกตตรงนี้นี่ผมก็น่าจะเกรดดีอ่ะอาจจะได้เทด้วยซ้ำไปนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังมองหา cross ดิจิตอลอยู่นะครับก็คือถ้าเป็นรุ่นอื่นโอ้โหบอกได้เลยครับพี่น้องต้องต่อคอมระวุ่นระเวียเลยตัวนี้เนี่ยครับปุ่มอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคอม gate เออนะฮะ limiter นี่ delay นะฮะหรือว่าจะเป็น auto feedback นะครับก็คือตัวทำให้ไมค์ไม่หอน อี คิว นะครับอยู่ตรงนี้หมดแล้วเล่นสองทางก็ได้สามทางก็ได้นะครับผมลื่นไหลสวยงามนะครับรอยถลอกน้อยมากนี่นะครับรุ่นนี้น่าใช้ถ้าเป็นสองหกศูนย์ก็จะเป็นตัวธรรมดาไม่มีไมค์ อาร์ ที เอ แต่ตัวนี้ work กว่าราคาก็ พอสมควรนิดหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับคุ้มเลยตัวนี้ผมเคยใช้มาแล้วนะครับเสียงดีมากปรับตรงนี้เลยไม่ต้องไปต่อคอมนะครับแล้วก็คู่มือหาง่ายครับดูจาก YouTube ได้เลยนะครับผมตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทใครที่หา cross ดิจิตอลอยากได้ cross ที่เล่นง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากใช้งานได้แล้วก็สามารถไปเปิดดูใน Google ได้ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน Diverec พี เอ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผมอาจจะได้ของแท้เด้อตัวนี้มาดูในส่วนของเจ้า เอ็น พี อี นะครับ ทรี ดี Pre Karaoke Sound นะครับตัวนี้ สภาพโดยรวมเนี่ยดูความสวยครับพี่น้องสวยมาก นะครับไร้ริ้วรอยเลยนี่นะครับด้านหลังมี sub ไหมดูเอาครับผม นี่นะครับ sub จะเป็นตัวนี้นะครับนี่นะครับ mono กับตัวนี้นี่นะครับจะเป็น sub แบบนี้ สภาพสวยมากตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆตัวนี้ได้มาสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้ถ้าใครเอา หนึ่งพัน บาทครับผม หนึ่งพัน บาทเออดูสภาพครับ สวยๆเลยพี่น้อง ตัวนี้ได้ หนึ่งพัน นะครับตัวนี้ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับใครที่สนใจนะครับผมมาดูในส่วนของไมค์นะครับตัวนี้จะเป็น N-Bow นะครับ ซี ยู สองพันเจ็ด นะครับเป็นรุ่นของเขานะตัวนี้ขึ้นขาวนิดนึงแต่โอ้โหตึงปึ๊ดเลยพี่น้องนี่กึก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 เลยอ่ะ เนี่ยครับนี่ครับผมสวย นี่นะครับยี่ห้อดีนะ N-Bow ตัวนี้เป็นคลื่น U ด้วย ลูกไม้เป็นเยี่ยงไรนี่นะครับลูกไม้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่หัวไม้นี่เหลื่อมมากๆเลยพี่น้อง นี่ครับผมจะเป็นแบบนี้แล้วก็ ดูตรงนี้เอานะครับ เอ๊ะมาเห่าอะไรกันตรงนี้ นี่นะครับด้านในเป็นกสช นะครับด้านในมีกสชให้นะครับ โอ้ยนอคือมาเห่าอะไรกันตรงนี้นอ อืมปิ่งกินสะบอ <laughs> นะครับตัวนี้ลูกไม้สวยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกสชเด้อน่าจะเป็นคลื่นใหม่แล้วแหละนะครับด้านหลังผมมีเสาให้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นี่นะครับผมด้านหลังตัวนี้ ปรับได้นะนี่ครับผมไม่รู้เขาเรียกอะไรที่จูนคลื่นหรือเปล่านะเนี่ยแล้วก็จะมีแจ็คแบบนี้ให้แบบนี้แบบนี้นี่นะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกติทั้งสองตัวนะครับรับประกันให้นะครับจับกับเจ้า N-Bow นะครับไมโลยนะครับตัวนี้คลื่นดีด้วยนะครับใครสนใจตัวนี้ผมปล่อยในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผมฟังไม่ผิดครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับพี่น้องไมลอย N-Bow นะครับรอกตราช้างยังอยู่เด้ออืมนะขายยากขายเย็นของดีนะครับราคาสูงนิดหนึ่งสู้ๆกันเอาครับพี่น้องตัวนี้วันนี้ลดให้ครับเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับ หนึ่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่น้องเป็นรอกหนึ่งตันตราช้างนะครับช้างแท้ด้วยเออนะครับตัวนี้รับประกันเรื่องลื่นไหลใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับผมนะฮะรอกเด้ออ๋อวันนี้เป็นฮอนโหลดนะครับตัวนี้โหลดสวยมากเป็นโหลด racing ใครสนใจนะครับผมเคยปล่อยคลิปก่อนนู้นไปแล้วนะครับตัวนี้คุ้มเลยได้เหมือนสินค้ามือหนึ่งชื่นชอบตัวไหนโทรมาแล้วกันครับ